สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลาสของดนตรี ครูก็เอาเรื่องง่ายๆ สบายๆ มาสอน อ่ะ เราไปดูกัน วันนี้ครูมาสอนเรื่องประเภทของวงดนตรีสากล วงดนตรีสากลคืออะไร วงดนตรีสากลแต่ละประเภทเนี่ยจะมีลักษณะการผสมวงที่แตกต่างกัน ทั้งประเภทของเครื่องดนตรีจำนวนชิ้นที่ใช้ในการบรรเลง ความหลากหลายของเครื่องดนตรี และจำนวนผู้เล่นในวง ขึ้นอยู่กับการใช้งานและหน้าที่ของวงดนตรีแต่ละประเภท การผสมวงคืออะไร การผสมวงเนี่ยหมายถึงการนำเครื่องดนตรีแต่ละประเภทหรือชนิดต่างๆเนี่ยมาบรรเลงร่วมกันเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของบทเพลงด้วยเสียงดนตรีไปสู่ผู้ฟัง แล้ววงดนตรีสากลมีกี่ประเภท วงดนตรีสากลมีทั้งหมด 8 ประเภท อ่ะ ไปดู 1. วง Chamber Music 2. วงออเคสตรา 3. วง Popular Music 4. วง String Combo 5. วง Shadow 6. วงแจ๊ส 7. วงโยธวาทิต และ 8. แตรวง อ่ะ เราไปดูวงแรกกันเลย วงแรก วง Chamber Music วง Chamber Music เนี่ยจัดเป็นการผสมวงดนตรีของตะวันตกอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งมีความเป็นมายาวนานนับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 14 หรือยุคกลางเป็นต้นมา วง Chamber Music เนี่ยเหมาะสำหรับใช้บรรเลงในห้องโถงที่มีผู้ฟังจำนวนน้อย จำนวนผู้เล่นก็จะมีตั้งแต่ 2-9 คน และในจำนวนผู้เล่นเนี่ยจะมีชื่อระบุของมันโดยเฉพาะ แต่ครูจะไม่ขอพูดถึง เพราะว่ามันจะลึกเกินไป จะทำให้นักเรียนสับสนได้ อ่ะ เครื่องดนตรีที่พบในวง Chamber Music นะ ก็จะมีไวโอลิน เชลโล ดับเบิลเบส เปียโน แล้วก็ฟลุต เครื่องดนตรีเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ เช่น ฟลุตเนี่ยอาจเปลี่ยนเป็นแซกอัลโต้ ก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลงและการผสมวงของวงนั้น อ่ะ ไปดูวงที่ 2 วงออเคสตรา วงออเคสตราหรือวงดุริยางค์สากลเนี่ย เป็นวงดนตรีขนาดใหญ่ที่ใช้เครื่องดนตรีและผู้บรรเลงจำนวนมาก บทเพลงที่ใช้บรรเลงมีหลายประเภท เช่น ซิมโฟนี คอนแชร์โต เพลงบรรยายเรื่องราวต่างๆ เพลงประกอบการแสดงละครโอเปร่า อ่ะ อันเนี้ยนักเรียนน่าจะเคยได้ยิน และน่าจะเคยเห็นอยู่ แล้วก็เพลงประกอบการแสดงระบำปลายเท้าเป็นต้น <coughs> เครื่องดนตรีเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นอีก 4 ประเภท ประเภทแรกก็คือ ประเภทเครื่องสาย ประเภทเครื่องสายเนี่ยจะมีไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส ต่อไปก็ เป็นวง เอ้ย เป็นวงอีก เป็นประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ประเภทเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยจะมีพิโคโล ฟลุต โอโบ คลาริเนต หรืออาจจะมีแซกอัลโต้หรือแซกเทเนอร์เข้ามา ก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลงแล้วก็การผสมวงของวงนั้น ต่อไปประเภทเครื่องลมทองเหลือง เครื่องลมทองเหลืองเนี่ยจะมีทรัมเป็ต มีฮอร์น ทูบา ทรอมโบน เราไปดูประเภทสุดท้าย ประเภทสุดท้ายเนี่ยก็คือประเภทเครื่องกระทบ เครื่องกระทบจะมีอะไรบ้าง ก็มีกลองทิมปานี กลองใหญ่ ฉาบ ไซโลโฟน หรืออาจจะมีกลองชุดเข้ามา ก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลงอีกนั่นแหละ เราไปดูวงต่อไปเลย วง Popular Music วง Popular Music เนี่ยหรือเรียกอีกอย่างว่าวงดนตรีลีลาศ ใช้บรรเลงตามงานรื่นเริงทั่วไปประกอบด้วยเครื่องดนตรีกลุ่มแซกโซโฟน กลุ่มเครื่องทองเหลืองและกลุ่มเครื่องกระทบจังหวะ เราไปดูเครื่องดนตรีกัน เครื่องดนตรีที่พบในวง Popular Music ก็จะมีแซกอัลโต้ แซกเทนเนอร์ บาริโทนแซก ทรัมเป็ต ทรอมโบน กีตาร์ กีตาร์เบส กลองชุด หรืออาจจะมีกีตาร์เพิ่มเข้ามาตัวหนึ่ง หรืออาจจะมีคีย์บอร์ดก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลง และการผสมวงของวงนั้นอีก วงต่อไป วง string combo วง string combo เนี่ยเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก ใช้สำหรับแสดงในสถานที่ในพื้นที่แคบๆ ผสมวงตามความเหมาะสม มีจำนวนเครื่องดนตรีที่ไม่แน่นอน แล้วแต่ความสะดวก มีแนวเพลงที่คล้ายกับวง Popular Music นะ และเครื่องดนตรีบางชิ้นก็คล้ายกัน เราไปดูเครื่องดนตรีกัน <coughs> เครื่องดนตรีที่พบก็จะมีแซกอัลโต้ ทรัมเป็ต กีตาร์ กีตาร์เบส กลองชุด คีย์บอร์ด เครื่องดนตรีก็ไม่แน่นอน ก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลงและการผสมวงของวงนั้น วง Shadow หรือเรียกอีกอย่างว่าวงแบนด์ก็ได้ เพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมาก วง Shadow เนี่ยเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก เคลื่อนย้ายสะดวก มีผู้เล่น 3-5 คน ประกอบด้วยเครื่องดนตรีก็จะมีกีตาร์โซโล่ กีตาร์คอร์ด กีตาร์เบส แล้วก็กลองชุด อาจจะมีคีย์บอร์ดเพิ่มขึ้นมาก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลง แล้วก็การผสมวงของวงนั้น ต่อไปนะก็เป็นวงแจ๊ส วงแจ๊สเนี่ยเป็นวงดนตรีที่ใช้บรรเลงเพื่อความสนุกสนาน ตลอดจนใช้ประกอบการเต้นรำลีลาศ ส่วนบทเพลงที่ใช้บรรเลงเนี่ยมีทั้งเพลงประเภทบรรเลงโดยเฉพาะเลย และบทเพลงร้องทั่วๆไป เช่น เพลงแจ๊ส เพลงบลู สวิงแจ๊ส เพลงสากล เพลงไทยสากลเป็นต้น อ่ะ มาดูเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีเนี่ยที่พบในวงแจ๊สก็จะมีแซกอัลโต้ คลาริเนต ทรัมเป็ต ทรอมโบน กีตาร์ ดับเบิลเบส กลองชุด อาจจะเปลี่ยนคลาริเนตเป็นแซกเทนเนอร์ก็ได้ หรืออาจจะมีกีตาร์เข้ามา หรืออาจจะเปลี่ยนดับเบิลเบสเนี่ยเป็นกีตาร์เบสได้ ก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลงและการผสมวงของวงนั้น อ่ะ วงโยธวาทิต ในปัจจุบันเนี่ยวงโยธวาทิตเนี่ยกำลังเป็นที่แพร่หลายอย่างมาก ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ การพัฒนาได้เพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถบรรเลงได้ในหลายรูปแบบ มีทั้งการเดินแถว การแปรแถว การนั่งบรรเลง และบางครั้งก็จะนำเครื่องดนตรีแปลกๆมาบรรเลงร่วมเพื่อให้บทเพลงมีความแปลกใหม่และเพื่อความเหมาะสมกับบทเพลงที่ใช้บรรเลง อ่ะ ประเภทของเครื่องดนตรีเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นอีก3ประเภท ประเภทแรกก็คือเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมไม้เนี่ยก็จะมีพิคโคโล ฟลุต คลาริเนต แซกอัลโต้ แซกเทนเนอร์ บาริโทนแซก อ่ะ ประเภทที่2ก็คือประเภทเครื่องลมทองเหลือง เครื่องลมทองเหลืองก็จะมีทรัมเป็ต บาริโทน ทูบา ทรอมโบน หรืออาจจะมีซูซาโฟนด้วยได้ที่เป็นเครื่องใหญ่ๆโผล่ขึ้นมาบนหัว อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นประเภทเครื่องกระทบ เครื่องกระทบก็จะมีกลองเล็ก กลองใหญ่ ฉาบ แล้วก็กลองสแนร์ อ่ะ ต่อไปแตรวง แตรวงเนี่ยนักเรียนก็น่าจะเคยเห็นแถวแถววัดนะ ที่เขาเป่าแห่นาคอะไรเงี้ย <coughs> เป็นวงดนตรีที่เหมาะสำหรับใช้บรรเลงนำในการเดินแถวในทุกสภาพท้องถิ่น เพราะแตรเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นด้วยโลหะ และไม่มีส่วนประกอบที่จุกจิกเหมือนเครื่องดนตรีอื่น ทนต่อการโยกย้ายหรือหอบหิ้วไปได้โดยสะดวก อ่ะ เครื่องดนตรีก็จะมีแซกอัลโต้ แซกเทนเนอร์ ทรัมเป็ต ทรอมโบน กลองโซโล่ กลองใหญ่ แล้วก็น่าจะมีฉาบด้วย แล้วแต่การผสมวงของวงนั้น อ่ะ ก็จบไปแล้วกับวงดนตรีทั้งหมด 8 ประเภท เรามาสรุปกันดีกว่า วงดนตรีมีทั้งหมดกี่ประเภท มีทั้งหมด 8 ประเภท มีอะไรบ้าง มีวง Chamber Music วงออเคสตรา Popular Music วง String Combo วง Shadow วงแจ๊ส วงโยธวาทิต และแตรวง วงดนตรีแต่ละประเภทอ่ะมีการผสมวงที่แตกต่างกันออกไป เครื่องดนตรีก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับแนวเพลง และการผสมวงของวงนั้นๆ อ่ะ ก่อนที่จะจบคลาสนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอให้ดู และครูก็จะตั้งคำถามให้นักเรียนไปตอบใน Google Form ง่ายๆ ไม่กี่ข้อ สำหรับคลาสนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลาสหน้า บ๊ายบายครับ